ตอนนี้เราอยู่กันใน Dishonored History นะครับ คิดว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วแต่กดเข้ามาแล้วว่าคลิปนี้มันจะ spoil นะครับ แต่ว่าขอเตือนซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า คลิปนี้จะ spoil ในเรื่องทั้งหมดของ Dishonored ภาคที่หนึ่งนะครับ ในสำหรับในเรื่องหลักนะครับ ไม่รวม ดี แอล ซี นะครับ เดี๋ยวจะแยก ดี แอล ซี อีกทีหนึ่ง โดยผมจะพูดถึงเฉพาะสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนสามารถรับรู้ได้นะครับ โดยที่ไม่ ไม่รวมถึงข้อมูลในหนังสือเล่มต่างๆ เพราะงั้นเนี่ยผู้เล่นคนไหนที่ภาษาอังกฤษแข็งอยู่แล้ว แล้วก็เล่นเองแล้วจบเองแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเลยนะครับ แต่ว่าผู้เล่นคนไหนที่อาจจะไม่แข็งภาษาอังกฤษนะครับ กดมีอะไรกดข้ามหมดนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเล่นจนจบจนได้นะครับ หรือว่าเอ่อใครก็ตามที่ ไม่เคยเล่น แต่ว่าอยากรู้ในเรื่องก็ จะได้รู้ข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้ข้อมูลแบบลึกๆนะครับ ให้ดูในตั้งแต่คลิปหมายเลขหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็นข้อมูลแบบเจาะลึกเลย ก็พอรู้ในเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเจาะลึกได้นะครับ จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เอาละเริ่มเลยนะครับ ในจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยก็คือตอนนี้ดันวอลครับมีปัญหาเรื่องมีโรคชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมขอเรียกว่าโรคหนูก็แล้วกันนะครับ คือโรคที่ติดเชื้อจากหนูนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับเมืองทุกเมืองนะครับที่อยู่ในเนื้อเรื่องของเกมนะก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับดันวอลครับไม่ยอมให้ใครเข้าออกนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะติดเชื้อนี้ด้วย เพราะเหตุนั้นครับราชินีเจสมินคาวินครับจึงจะต้องหาใครสักคนหนึ่งนะครับ เอ่อไปตามเมืองต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับดูว่าเมืองไหนพอจะรู้วิธีการรักษาบ้างนะครับ โดยคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ เอ่อจะต้องเป็นคนที่หลายๆเมืองให้การยอมรับนะครับ เพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถเข้าออกเมืองไหนก็ได้ พอราชินีตั้งโจทย์มาแบบนี้นะครับ Spy Master ครับที่มีชื่อว่าเฮเลนเบโลนะครับ ก็เสนอชื่อคาโวเอทานอลทันทีนะครับ ซึ่งก็คือตัวละครที่เราเล่นนั่นแหละ เพราะถึงแม้ว่าโคโวเนี่ยจะเป็น องครักษ์ประจำตัวของราชินีนะครับ แต่ว่าความสามารถในการทูตของโคโวก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกเมืองให้การยอมรับเขาครับ จึงทำให้ราชินีเนี่ยต้องส่งตัวโคโวไปตามเมืองต่างๆของหมู่เกาะนะครับ เพื่อหาว่ามีวิธีการรักษาไหมนะครับ โคโวใช้เวลา สอง เดือนเลยนะครับ ในการเดินทางตรงนั้นนะครับ แต่ว่าในที่สุดเขาก็ได้กลับมาที่ดันวอลซึ่งคือภาพที่เราเห็นตรงนี้นะครับ โดยที่เขากลับมา ก่อนที่จะถึงกำหนดเนี่ยเป็นเวลา สอง วัน พอกลับมาถึงก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ เอมิลี่นะครับ แล้วก็ได้พบว่าราชินีเจสมินเนี่ยกำลังคุยกับ Spy Master อยู่นะครับ โดยที่ Spy Master เนี่ยอยากจะให้ใช้วิธีการที่รุนแรงนะครับ กับประชาชนที่ติดเชื้อ แต่ว่าราชินีเจสมินไม่ยอมแบบหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมนะครับ เพราะว่ารักประชาชนทุกคน หลังจากนั้นครับพอ Spy Master คุยธุระจบนะครับโคโวก็เข้าไปรายงานผลนะครับ ว่าขอความช่วยเหลือแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งไม่ได้ความช่วยเหลืออะไรเลยนะครับ คือไม่มีใครรู้วิธีแก้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทันจะคุยเรื่องนี้จบเนี่ย กลุ่มนักฆ่าครับก็บุกเข้ามาโจมตีทำให้เอ่อราชินีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับตายในทันทีนะครับ ส่วนตัวเอ่อเอมิลี่ที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็ถูกลักพาตัวไป โดยก่อนที่ราชินีจะสิ้นใจครับ ก็ได้บอกกับโคโวว่าให้โคโวเนี่ยตามหาเอมิลี่ลูกสาวของเธอนะครับ แล้วก็ปกป้องเอมิลี่ด้วยนะครับ โดยเธอมั่นใจว่ายังไงซะโคโวก็รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่าโคโวยังไม่ทันจะหายเสียใจครับ ก็โดนจับกุมในข้อหาฆ่าราชินีและลักพาตัวเอ่อเจ้าหญิงนะครับ นั่นก็คือเอมิลี่นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ความจริงอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ และจุดเริ่มต้นตรงนี้ครับก็เหมาะสมกับชื่อ Dishonor มากๆครับ เพราะว่าคำว่า Dishonor ที่เป็นชื่อของเกมเนี่ยแปลว่าการถูกทำให้เสียเกียรติครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องของโคโวนั่นเอง หลังจากนั้นโคโวก็ถูกจับมาที่คุกนะครับ แล้วก็โดนทรมานอย่างหนักนะครับ เขาไม่ได้ถูกทรมานเพราะว่าเอ่อทุกคนเชื่อว่าเขาฆ่าราชินีนะครับ แต่ว่าเขาถูกทรมานเพราะว่า Overseer แคมเบลครับกับ Spy Master ฮิเลมเบโลเนี่ยต้องการให้เขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าราชินีแล้วก็ลักพาตัวเอมิลี่ไปจริงๆนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าอยากให้โคโวเนี่ยยอมเป็นแพะรับบาปนั่นเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฆ่าราชินีเป็นแผนของ Spy Master ครับ แต่ว่าตัว Spy Master เองเนี่ยก็รู้ครับว่าถ้าเกิดว่าอยู่ๆราชินีถูกมือสังหารฆ่าเนี่ยแล้วตัวของเขาเองอ่ะขึ้นมาเป็นผู้นำจะต้องมีคนต่อต้านแน่นอนนะครับ เพราะว่าสิทธิ์โดยชอบธรรมของบัลลังก์เนี่ยจะเป็นของเอมิลี่ซึ่งเป็นลูกสาวนะครับ เขาก็เลยลักพาตัวเอมิลี่ไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อรับตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับ พอผู้คนแบบโวยวายเอ้ยมันไม่ได้นะต้องเป็นเอ่อต้องเป็นบัลลังก์ของเอมิลี่ ตัวเขาเองเนี่ยก็จะทำตัวแบบว่าเขาเป็นคนไปช่วยเอมิลี่กลับมานะอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะดูหล่อเลยทีเดียวนะครับ ผู้คนก็จะยอมรับในตัวเขามากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเอมิลี่ก็จะนั่งบัลลังก์ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็จะคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็แปลว่าอำนาจก็ยังอยู่ในมือของเขาอยู่ดี แต่จนสุดท้ายแล้วเนี่ยโคโวก็ไม่ยอมทำตามแผนของ Spy Master ฮิลัมเบโลนะครับ ก็เลยถูกจับมาขังเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะโดนประหารในวันต่อไป แต่กลายเป็นว่าในวันนั้นเองครับโคโวเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือครับจาก กลุ่มคนนิรนามกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับ หลังจากที่เขาหนีออกมาได้ครับโคโวเนี่ยได้พบกับผู้ชายที่มีชื่อว่าซามูเอลนะครับ ซึ่งเป็นคนเรือนะครับของกลุ่มคนที่ส่งความช่วยเหลือมานี่แหละ ซามูเอลก็เลยพาโคโวเนี่ยนั่งเรือไปกับเขานะเพื่อที่จะไปหากลุ่มคนที่ช่วยเขาเอาไว้ นั่นทำให้โคโวได้เจอกับลอร์ดแพทเทอร์ตันครับ แล้วก็นายพลแฮฟล็อกครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ครับ พวกเขาเรียกตัวเองว่าผู้ภักดีครับ โดยพวกเขาได้บอกกับโคโวถึงเป้าหมายของกลุ่มนี้ครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้คนที่จงรักภักดีนะครับต่อราชวงศ์คาวินครับพวกเขาก็เลยอยากจะช่วยเหลือเอมิลี่กลับมานะครับแล้วก็ให้เอมิลี่เนี่ยได้รับเอ่อได้ขึ้นบัลลังก์อย่างถูกต้อง แต่การที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีคนที่มีฝีมือระดับโคโวอยู่ด้วยนะครับเขาเลยต้องช่วยโคโวกลับมาแล้วเขาก็มั่นใจว่าโคโวไม่มีทางสังหารราชินีเองแน่นอน ซึ่งหลังจากพูดคุยได้ไม่นานครับเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้ครับโคโวก็ตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มนี้ทันทีนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเอมิลี่ตามที่ราชินีเจสมินเนี่ยได้ขอเอาไว้ก่อนตาย และแน่นอนครับการที่จะทวงบัลลังก์คืนเนี่ยจะต้องช่วยเอมิลี่ได้ครับอันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำครับก็คือจะต้องจัดการกับฮิเลมเบอร์โลครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนยศตัวเองนะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองจาก Spy Master เนี่ย มาเป็น Lord Regent แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับวันแรกเนี่ยพวกเขาให้โคโวพักผ่อนก่อนเพราะว่าโคโวเนี่ยเพิ่งจะหนีจากการทรมานมาได้นะครับในคืนนั้นเองครับโคโวก็ฝันนะครับเห็นสถานที่ที่แปลกประหลาดครับซึ่งที่นี่เนี่ยเรียกว่า The Void นะครับทำให้เขาได้เจอกับสิ่งที่เป็นเหมือนกับเทพเจ้าครับซึ่งถูกเรียกว่า Outsider และดูเหมือนว่า Outsider เนี่ยจะ ชอบโคโวมากทีเดียวจึงได้ให้เครื่องหมายกับโคโวเอาไว้ที่หลังมือข้างซ้ายนะครับรวมถึงให้พลังเหนือธรรมชาติกับโคโวด้วยโดยที่โคโวเนี่ยจะใช้ยังไงก็ได้นะครับไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้ตามใจ Outsider นะ ส่วนตัวของ Outsider เองเนี่ยก็จะคอยมองเหตุการณ์อยู่ห่างๆครับจะไม่เข้ามายุ่งอีกแล้ว นอกจากนี้ครับ Outsider ยังได้ให้ของชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งนั่นก็คือหัวใจนั่นเองนะครับหัวใจอันนี้เนี่ยเป็นหัวใจของราชินีเจสมินครับหลังจากที่เธอตายแล้ว Outsider ก็ได้สร้างมันขึ้นมานะครับเพื่อให้โคโวเนี่ยใช้ในการตามหาของต่างๆที่เป็นของปลุกเสกของ Outsider ครับเพื่อให้โคโวสามารถเพิ่มพลังให้กับพลังเหนือธรรมชาติของเขาได้ แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาจากความฝันครับแต่มันไม่ใช่ความฝันธรรมดาเพราะว่ามือของเขาเนี่ยมีเครื่องหมายของ Outsider ขึ้นมาจริงๆครับ และแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจเนี่ยก็อยู่กับเขาด้วย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่โคโวจะต้องทำงานสักทีนะครับโดยแผนของกลุ่มผู้ภักดีเนี่ยก็คือจะต้องเอ่อช่วยเหลือเอมิลี่ครับแน่นอนนะครับกับอีกเป้าหมายหนึ่งครับซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือการกำจัด เอ่อ Lord Regent ครับซึ่งก็คือเรมบาโลเนาะที่ขึ้นมาปกครองหมู่เกาะตรงนี้นะครับแทนที่ราชินีที่ถูกฆ่าไป เพียงแต่ว่ากำลังที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่พอนะครับเขาก็เลยให้โคโวเนี่ยไปช่วยเหลือ นายทหารคนหนึ่งครับซึ่งมีชื่อว่ามาตินนะครับมาตินเนี่ยเป็นนายทหารที่มีความสามารถด้านการวางกลยุทธ์อย่างสูงเลยนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยมาตินถูกจับอยู่นะครับเพราะว่าเอ่อไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ Lord Regent ทำนอกจากนั้นครับโคโวจะต้องไปจัดการกับ Overseer แคมเบลซึ่งอยู่ฝ่ายของ Lord Regent นะครับอย่างที่เราเห็นในตอนที่โคโวถูกทรมาน เพราะว่าถ้าเสียแคมเบลไปเนี่ย ฝ่ายของ Lord Regent ก็จะถูกตัดกำลังนะครับนอกจากนี้เขายังเชื่อว่า Overseer แคมเบลเนี่ยอาจจะมีข้อมูลว่าเอมิลี่ถูกซ่อนตัวไว้ที่ไหนก็ได้ หลังจากนั้นครับโคโวก็เดินทางไปที่เมืองเพื่อทำภารกิจที่ นายพลแฮฟล็อกให้เอาไว้ แต่ว่าในเมืองนี้เองครับโคโวจะได้เจอกับคุณยายนะครับที่มีชื่อว่าแกนนี่แล็ก ซึ่งหลังจากที่ได้คุยกันครับเราจะได้รู้ว่าแกนนี่แล็กเนี่ยมีปัญหากับแก๊งแถวนั้นนะครับซึ่งนำโดย Slackjaw นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเธอยังเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับพลังจาก Outsider ด้วย หลังจากนั้นครับโคโวก็เดินทางต่อไปเพื่อไปช่วยเหลือ Overseer มาตินตามที่ได้รับมอบหมายมา ซึ่งก็ถูกจับเอาไว้กลางเมืองเลยนะครับประมาณเหมือนกับถูกจับมาประจานมากกว่านะครับ เพราะว่าถูกล่ามเอาไว้หน้าอนุสาวรีย์เลย โดยที่ตอนที่เรามาช่วยเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าเราคือโคโวแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอยู่นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อนี่เป็นแผนของพวกเขาอยู่แล้วที่จะได้โคโวมาอยู่ในทีมนะ หลังจากที่เราช่วยเหลือเขาเสร็จครับเขาก็จะเดินทางของเขาเองนะครับทำให้โคโวเนี่ยสามารถทำภารกิจของตัวเองต่อได้ ทีนี้ก็ถึงคราวของ Overseer แคมเบลครับ ก็สามารถจัดการเขาได้ไม่ยากนักนะครับ เพราะว่าจังหวะกำลังเหมาะสมครับ พวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่ไม่มีทหารมาช่วยพอดีนะครับ นอกจากนั้นครับในภารกิจนี้เนี่ยโคโวยังได้ข้อมูลนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นที่อยู่ของเอมิลี่จากสมุดบันทึกของแคมเบลด้วย หลังจากเสร็จภารกิจโคโวก็เดินทางกลับมาที่ฐานของพวกเขาครับ แต่พวกของแคมเบลเนี่ยก็ต้องการเวลาครับเพื่อที่จะแปลข้อมูลนะครับที่โคโวได้มารวมถึงวางแผนร่วมกับมาตินครับว่าจะทำอะไรเป็นก้าวต่อไปทำให้โคโวเนี่ยมีเวลาได้พักผ่อนบ้างนะครับ ในเช้าวันต่อมาครับโคโวก็ได้รับภารกิจใหม่นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้วางแผนขั้นต่อไปแล้วนะครับรวมถึงแปล ข้อมูลนะครับที่ได้มาจากแคมเบลเรียบร้อยแล้วด้วยทำให้พวกเขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเอมิลี่ถูกซ่อนอยู่ที่ซ่องนะครับที่มีชื่อว่า Golden Cat ในภารกิจครั้งนี้ครับโคโวจะต้องไปช่วยเหลือเอมิลี่ครับซึ่งอยู่จุดไหนสักจุดหนึ่งนะครับ ในเอ่อ Golden Cat นั่นแหละ นอกจากนั้นโคโวต้องไปจัดการกับพี่น้องสองคนของตระกูลเพนเดลตันครับ เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่คอยสนับสนุนคะแนนเสียงครับให้กับลอร์ดิเจนนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นเพนเดลตันเหมือนกันก็คือเป็น ฝั่งเรานี่แหละ หลังจากรับหน้าที่เสร็จแล้วโคโวก็เดินทางไปที่เมืองครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้เจอกับแกนนี่แล็กนะครับ แต่ว่าได้เจอกับสแลกจอซึ่งมีปัญหากับแกนนี่แล็กอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสแลกจอก็กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ คือคนของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็ตายบ้างเดี๋ยวก็หายบ้างนะครับ เวลาที่ส่งออกไปหาข่าว เขาเลยอยากให้โคโวเนี่ยช่วยสืบให้โดยที่ข้อแลกเปลี่ยนครับ คือถ้าว่าโคโวช่วยเขาเนี่ยเขาจะ ให้กุญแจซึ่งจะสามารถไปที่ Golden Cat ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากจะช่วยเขาหรือไม่ช่วยนะครับ ถ้าเราช่วยเราก็ได้กุญแจนะครับ เพื่อไปตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยเราก็สามารถไปได้อยู่ดีเพียงแต่ว่าจะเป็นคนละเส้นทางกันเท่านั้นเอง หลังจากนั้นโคโวก็มาถึง Golden Cat นะครับแล้วก็ได้เจอกับเอมิลี่ที่ถูกซ่อนอยู่ที่นั่นจริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วการช่วยเหลือเอมิลี่ก็เป็นไปอย่างราบรื่นครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายทีเดียวเพราะว่าไม่มีใครเฝ้าเอมิลี่อยู่เลยนะครับ เอมิลี่นั่งอยู่ในห้อง ที่ถูก จะเรียกขังก็ไม่ได้คือห้องมันไม่ได้ล็อกด้วยซ้ำนะครับทำให้งานนี้ง่ายมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างการหนีเราจะได้เจอกับแกนนี่แลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างทางนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรสำคัญครับ เพราะงั้นก็ข้ามไปเนาะ หลังจากนั้นโคโวกับซามูเอลครับก็พาเอมิลี่ครับกลับมาที่ฮาวพิทนะครับ ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของกลุ่มผู้ภักดีนั่นแหละ โดยผู้หญิงที่ชื่อว่าคอริสตาครับจะเป็นคนคอยสอนหนังสือให้นะครับ ก็คือเป็นพี่เลี้ยงให้กับเอมิลี่นั่นเอง ระหว่างที่อยู่ที่นี่นะ แต่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่น่ายินดีนะ เพราะว่ากลุ่มของผู้ภักดีเนี่ยได้ตัวเอมิลี่มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญมากๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้รู้ว่า Lord Regent เนี่ยมีผู้หญิงหนึ่งคนครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุน Lord Regent เลยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะครับ รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นเอง แต่เขารู้ว่าใครรู้นะครับ ซึ่งคนที่รู้เนี่ยก็คืออันทอนโซโคลอฟ ซึ่งโซโคลอฟเนี่ยจัดว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุคเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ฝ่ายของ Lord Regent นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ภักดีอะไรต่อ Lord Regent ก็ตาม ประมาณว่าเหมือนเขาอยู่ที่ไหนแล้วได้ทำงานเขาก็อยู่ที่นั่นนะครับ ทำให้โคโวเนี่ยต้องเดินทางทำสองงานในวันเดียวเลยนะครับ แล้วเขาก็พาโซโคลอฟกลับมาได้จริงๆ ถึงแม้ว่าโซโคลอฟจะไม่ได้เต็มใจมากนักก็ตามนะคือสลบกลับมาเลยนะ ซึ่งก็ดีแล้วที่โซโคลอฟสลบนะครับ เพราะว่าโคโวก็จะได้มีเวลาพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอตื่นมาตอนเช้าโซโคลอฟก็น่าจะฟื้นพอดี แล้วในเช้าวันต่อมาครับนายพลแฮฟล็อกครับก็ เอ่อมาเค้นข้อมูลจากโซโคลอฟนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้วิธีแบบรุนแรงหรือว่าประนีประนอมก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยโซโคลอฟก็จะให้ข้อมูลกับเราอยู่ดี ทำให้เราได้รู้ครับว่าผู้หญิงคนที่คอยสนับสนุนอย่างหนักหน่วงครับให้กับ Lord Regent เนี่ย ถูกเรียกนะครับว่าคุณหญิงบอยนะครับ ซึ่งที่โซโคลอฟรู้เนี่ยเพราะว่าโซโคลอฟเคยวาดรูปให้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเคยวาดรูปให้ก็ยังคงไม่ไม่เคยเห็นหน้านะครับ แล้วก็ไม่รู้ชื่อด้วยนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามากเพราะว่าตระกูลบอยเนี่ยมีผู้หญิงสามคนเลยนะครับ แล้วยิ่งไม่รู้ชื่อเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องลำบาก แต่ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าในคืนนั้นเนี่ยตระกูลบอยครับจะจัดปาร์ตี้นะครับ เป็นปาร์ตี้หน้ากากด้วยนะครับทำให้โคโวเนี่ยสามารถใส่หน้ากากเข้างานได้เลยนะครับ จะไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใครนะ เพราะฉะนั้นครับในภารกิจครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่โคโวจะต้องทำนะครับ ก็คือจัดการกับ ผู้หญิงหนึ่งในสามคนนี้ครับ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการสนับสนุน Lord Regent ให้ได้ ก็คือต้องไปหาว่าเขาเป็นใครนะครับ เขาชื่ออะไร เขาใส่ชุดไหนและเป็นคนไหนในสามพี่น้องนี้ ในภารกิจนี้เนี่ยตัวละครที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเอ่อเจ้าคุณหญิงที่ถูกต้องเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปทุกรอบที่เราเล่นเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถเลือกวิธีที่ประนีประนอม หรือว่าจะฆ่าทิ้งเลยก็ได้ ในเช้าวันต่อมาครับ วันสำคัญที่สุดของกลุ่มผู้ภักดีก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ นั่นคือวันที่โคโวจะถูกส่งไปจัดการกับ Lord Regent นั่นเอง เพราะว่าผู้คนที่สนับสนุน Lord Regent ตอนนี้เนี่ยถูกจัดการไปหมดแล้วครับ ในภารกิจนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะฆ่าทิ้งก็คือฆ่าทิ้งนะครับ ก็จบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีที่ประนีประนอมเนี่ยจะเป็นการเอ่อเอา แผ่นบันทึกเสียงของ Lord Regent เนี่ยมาประกาศให้คนทั้งเมืองได้ยินนะครับ ซึ่งเจ้าอยู่เอ่อตัวบันทึกเสียงตัวนี้เนี่ยจะบอกข้อมูลที่สำคัญมากทีเดียว มันทำให้เราได้รู้ครับว่าจุดเริ่มต้นของเจ้าโรคหนูในเมืองดันวอลเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า Lord Regent เนี่ย ไม่พอใจพวกคนจนนะครับ ไม่ชอบคนจนแบบว่าเห็นแล้วยี้ครับ ก็เลยไปที่เอ่อเมืองอื่นครับเพื่อไปเอาหนูที่ติดเชื้อเนี่ยมาแล้วก็ปล่อยเอาไว้ในพื้นที่ของพวกคนจนเพื่อให้เชื้อโรคเนี่ยจัดการพวกคนจนให้หมดนะครับเพื่อลดจำนวนประชากรนั่นแหละเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเชื้อโรคตรงนี้เนี่ยมัน เอ่อระบาดซะจน ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งนั่นก็อยู่ในแผนของฮิลัมบาโลด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ยราชินีจะต้องมอบหน้าที่ครับให้กับฮิลัมบาโลซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็น spymaster แล้วเขาก็จะใช้อำนาจตรงที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยในการหาทางฆ่าราชินี แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมาปกครองเอ่อหมู่เกาะตรงนี้แทนราชินี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเมืองดันวอลเนี่ยจะต้องโดนเขาเรียกอะไรอะกักเชื้อโรคนะครับ ก็คือจะไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย แต่ว่า ในเนื้อเรื่องของ Dishonored เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนทั้งตระกูลจะอยู่ในเมืองเมืองเดียวครับ คือบางทีเราก็จะมีพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองอื่น แล้วก็มีลูกหลานอยู่ที่ดันวอลถูกไหม ก็จะมีพวกพ่อแม่ที่เป็นห่วงลูกก็เลยจะเข้ามาในเมืองให้ได้ หรือว่าเอ่อ สามีภรรยาที่พยายามจะมาหากันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นจะทำให้การกักเชื้อโรคเนี่ยไม่เป็นผล และระบบตรงนั้นก็จะถูกล้มไป เมืองทุกเมืองก็จะกลับมาเปิดเสรีให้กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีการที่ไม่ฆ่านะครับ เราเลือกที่จะแฉ Lord Regent แทนเนี่ย เขาจะถูกจับนะครับ ข้อหาทั้งหมดที่เขาทำนั่นแหละนะครับทำให้เขาตกจากอำนาจตรงนี้ไป ทีนี้ Lord Regent ก็หมดอำนาจแล้วนะครับ ได้เวลากลับมานะครับ เพื่อเฉลิมฉลองสักทีนะครับ เอมิลี่ดูท่าทางจะดีใจมากนะ เพราะว่าทุกคนชมโคโวกันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่งานปาร์ตี้กับกลุ่มผู้ภักดีกัน โดยที่ทุกคนก็จะภูมิใจกับสิ่งที่โคโวทำครับ แล้วก็พูดถึงการที่จะคืนบัลลังก์ให้กับเอมิลี่ แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าพวกผู้ภักดีเนี่ยมันไม่ได้ภักดีตามชื่อครับ โคโวโดนวางยาในเครื่องดื่ม แล้วก็ เอ่อตั้งใจจะวางยาให้ตายนะครับ โดยที่คนที่หักหลังเขาเนี่ยก็คือพวกตัวหลักๆนั่นแหละก็จะมีมาตินนะครับเอ่อแพทโดตันนะครับ แล้วก็แฮฟล็อก โดยพวกเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะวางยาให้โคโวตายนะครับ แล้วก็เขาจะกลับไปที่เมืองครับในฐานะผู้ที่ จัดการกับ เอ่อ Lord Regent ครับ ซึ่งเป็นคนร้ายในเรื่องนี้ถูกไหม แล้วก็พาเอมิลี่กลับไปอย่างอัศวินม้าขาวครับ รวมถึงการเอาโคโวไปเป็นแพะนั่นแหละนะครับ กลับมาเป็นแพะอีกแล้วนะครับ ในฐานะที่โคโวเนี่ยเป็นนักฆ่าผู้ฆ่าราชินีให้กับเอ่อ Lord Regent หลังจากนั้นครับเอมิลี่ก็จะขึ้นบัลลังก์นะครับ โดยที่พวกเขาสามคนเนี่ยก็จะอยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยชักใย ว่าง่ายๆครับก็คือสามคนนี้เนี่ยจะมาแทนตำแหน่งที่ลอร์ดรีเจนต์เคยอยู่ครับ แต่ว่าในการหักหลังครั้งนี้ครับคนที่วางยาเนี่ยก็คือซามูเอลนะครับ คนที่คอยขับเรือรับส่งเรานั่นแหละ โดยที่ซามูเอลเนี่ยไม่ได้อยากจะวางยาเราเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกนะ เพราะว่าเขาถูกจ้องมองอยู่ตลอดนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็แอบให้ยาเราแค่ครึ่งเดียว เพราะงั้นเนี่ยโคโบน่าจะไม่ตาย แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเจ้าสามคนนั้นที่ทรยศเราเนี่ยตั้งใจจะเอาศพของโคโบกลับไปด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยรับรองว่าต่อให้ได้ยาครึ่งเดียวก็ตายได้นะครับทำให้ซามูเอลเนี่ยตัดสินใจพาโคโวไปนอนบนเรือ แล้วปล่อยให้เรือเนี่ยลอยตามน้ำไปเรื่อยๆครับ หวังว่ามันจะไปได้ไกลที่สุดเพื่อที่โคโวเนี่ยจะได้ปลอดภัยจากเจ้าสามคนที่ทรยศนี้นะครับ และซามูเอลก็หวังว่าโคโวจะเข้มแข็งพอที่จะรอด แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าเรือเนี่ยครับมันลอยไปในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมของเมืองนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นฐานของกลุ่มนักฆ่าที่ฆ่าราชินีนั่นแหละ ซึ่งนั่นทำให้โคโบเนี่ยได้เจอกับดาวครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มนักฆ่าที่มีชื่อว่าเวลเลอร์ครับ และดูเหมือนว่าดาวเองก็จะไม่ได้รู้จักกับโคโบเป็นการส่วนตัว แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกชอบโคโบด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เป็นมิตรกับโคโบแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ฆ่าโคโบนะ แต่ว่าจะโยนอุปกรณ์ทั้งหมดของโคโบทิ้งแล้วก็ขังเขาเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าโคโบก็ต้องหาทางเอาอุปกรณ์ของเขากลับมานะครับ แล้วก็ต้องเอ่อมาจัดการกับดาวให้ได้นะครับ รวมถึงต้องรีบไปช่วยเอมิลี่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เอมิลี่อยู่ในมือไอ้สามตัวเวรนั่นนะครับ ในการรับมือกับดาวครับ เราน่าจะมีสามวิธีใหญ่ๆมั้งนะครับ น่าจะแค่สามนะ ก็คือวิธีการแบบรุนแรงก็คือฆ่าดาวทิ้งนะครับ วิธีการที่สองก็คือสู้กับดาวเหมือนกัน แต่ว่าตัดสินใจไว้ชีวิตนะครับ กับวิธีที่สามก็คือ แสดงความเหนือชั้นด้วยการขโมยกระเป๋าที่อยู่ที่ข้างหลังของดาวครับ โดยที่ดาวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็หนีไป ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการบอกดาวว่าโคโบเนี่ยเก่งกว่าดาวแบบขาดลอยเลยนั่นเอง ระหว่างการเดินทางกลับครับ เราจะพบว่าแกนนี่แล็กกับสแลกจอเนี่ยถึงช่วงแตกหักกันแล้วก็คือจะฆ่ากันแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ฝ่ายแกนนี่แล็กก็ง่ายมากแค่นี้สแลกจอก็ตายแล้ว เพราะว่าสแลกจอมันแพ้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเลือกอยู่ฝั่งสแลกจอแล้วก็อยากเล่นแบบไม่ฆ่าคนก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือมาล็อกคอแกนนี่แล็กนะครับ แต่ว่าต้องทำลายเหรียญของแกนนี่แล็กก่อนนะ ไม่นั้นเอ่อแกนนี่แล็กจะฟื้นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ เพราะว่ายังไงสักสองคนนี้มันก็ตัวประกอบทั้งคู่นั่นแหละ แล้วในที่สุดครับโคโวก็กลับมาถึงที่ฮาวพิทนะครับ ฐานที่มั่นหลักนะครับของกลุ่มผู้ภักดี โดยที่จะได้พบกับซิซิเลียเป็นคนแรกนะครับ โดยซิซิเลียเนี่ยจะบอกข้อมูลกับเราว่าหลังจากที่โคโวหายไปครับ พวกของเอ่อแฮฟล็อกครับไอ้สามคนนั้นเนี่ยก็ พยายามจะฆ่าทุกคนที่นี่ให้หมดนะครับเพื่อกำจัดพยาน แต่สุดท้ายก็ฆ่าได้แค่สองคนนะครับ ก็คือสาวใช้นะครับที่ชื่อว่าลิเดียนะครับ กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งตัวประกอบมากๆนะครับไม่ต้องจำชื่อมันก็ได้นะ ส่วนคนอื่นๆที่รอดเนี่ยก็มีวิธีการรอดของตัวเองนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยพวกเขาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกของแฮฟล็อกขึ้นเอ่อขึ้นครองบัลลังก์แล้วนะครับ แล้วก็ส่งทหารมาเข้าโจมตีที่นี่เพื่อฆ่าคนที่เหลือให้หมด และตัวละครสำคัญที่รอดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือแอนทอนโซโคลอฟครับ ซึ่งเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์โคตร genius ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับ กับอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปียโรนะครับ ซึ่งเรียกว่าเขาเป็นอันดับสองของตอนนี้ก็ได้นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยร่วมมือกันเพื่อสร้างอุปกรณ์อาวุธชิ้นใหม่ครับ ซึ่งก็คือเจ้าเครื่องที่เห็นนี้นะ โดยเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะให้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยฆ่าทหารทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ หรือว่าจะทำให้แค่สลบก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครอยากเล่นแนวไหน แล้วความน่ากลัวของอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยอาจจะทำให้ดันวอลกลายเป็นสุดยอดป้อมปราการป้องกันไปอีกนานหลายสิบปีเลยทีเดียว แต่ว่างานยังไม่จบนะครับ โคเวอร์จะต้องรีบไปช่วยเหลือเอมิลี่นะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยหนีไปอยู่ที่เกาะนะครับที่มีชื่อว่า King Sparrow นะครับ แต่ว่าตอนที่มาถึงเนี่ยแฮฟล็อกจะฆ่าไอ้สองคนที่มาด้วยกันไปแล้ว เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ขึ้นบัลลังก์เพียงคนเดียว ซึ่งด่านนี้เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่ดูอยู่นี้คือแบบที่เล่นโดยไม่ฆ่าใครเยอะนะครับ หรือว่าไม่ฆ่าใครเลยนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือสองคนนี้เนี่ยจะโดนวางยานะครับ แล้วก็ตายคาโต๊ะเลยนะครับ พอเราจัดการกับแฮฟล็อกเสร็จเนี่ย เราก็จะสามารถช่วยเหลือเอมิลี่ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบฆ่าแหลกเลยนะครับ ในฉากจบเนี่ยจะกลายเป็นว่าเจ้าสองคนนั้นเนี่ยก็จะตายอยู่คนละที่นะครับ เหมือนมีการต่อสู้กันนะครับ เอ่อเพโตตันเนี่ยจะโดนยิงมานะครับ ส่วนมาตินรู้สึกว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ แล้วเราก็ได้สู้กับแฮฟล็อก แล้วสุดท้ายก็จะช่วยเอมิลี่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนฉากจบแบบอื่นเนี่ยผมจะไม่มีให้ดูนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปถ้าว่าจะต้องมาพยายามเล่นเพื่อเก็บฉากจบอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า Dishonored เป็นเกมเก่าแล้วสามารถหาฉากจบดูได้ในเอ่อ YouTube อยู่แล้วนะครับ มันหาไม่ยากอยู่แล้ว แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ Dishonored เนี่ยมีฉากจบอยู่สามแบบนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้คือฉากจบแบบที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เอ่อเอมิลี่เนี่ยขึ้นครองบัลลังก์นะครับ ทุกคน happy นะครับ แล้วก็โคโวเนี่ยก็คอยเป็นที่ปรึกษานะครับ แล้วก็คอยคุ้มกันเอมิลี่ ฉากจบแบบที่สองครับ เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราฆ่าแหลกลานเลยนะครับ แต่ว่าเราช่วยเอมิลี่เอาไว้ได้นะครับ คือเอมิลี่ก็จะขึ้นครองบัลลังก์ครับ โคโวก็จะคอยดูแลเอมิลี่นั่นแหละ แต่ว่าเมืองจะอยู่ในความโกลาหลครับ ทุกอย่างจะวุ่นวายไปหมดเลย และฉากจบแบบสุดท้ายครับ ก็คือ เอ่อ เราฆ่าแหลกเลยตลอดเกมเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะแฮฟล็อกได้ แต่ว่าเอมิลี่เนี่ยตายนะครับ ก็เมืองจะอยู่ในความชิบหายเลยนะครับ จัดว่าอยู่ในระดับที่เมืองเข้าสู่การล่มสลาย ก็จบแล้วนะสำหรับในเรื่องของ Dishonored เฉพาะตัวหลักนะครับ ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ทั้งสองเจ้าด้วยนะครับ ทั้งร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านเสื้อทีละนิดนะครับ แวะไปกดไลค์กันหน่อยละกันเป็นกำลังใจให้เขานะครับ แล้วก็ให้ผมด้วยสำหรับการกดไลค์นะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เนาะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ